สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มี 2 องค์นะครับผม เป็นบางขุนพรหมนะครับ ฐานคู่แล้วก็คะแนนนะครับ คะแนน นี่ บางขุนพรหมตรงนี้น่ารักนะครับ ฐานคู่นะ ขอบตัดบนนี่ปิ้นๆนะ เอกลักษณ์เขานะครับ บางขุนพรหม นะ นี่ลึกดีนะฮะ ฐานคู่ ฐานคู่น่ารักนะองค์นี้นะ เนื้อหนึกนะฮะ เน่าเลยนะ เน่าหนึกนุ่มนะครับ นี่ ฐานคู่นะ ผมเปิด 4,500 นะครับ FC เนาะ นะ เปิดให้ต่อรองได้นะครับ อยากซื้อเท่าไหร่ทักมาใส่ราคามาเลยนะครับผม นะ มีกำไรผมแบ่งนะครับ นะ ต่อดีๆผมแบ่งนะ ครับ ต่อให้ดีนิดหนึ่งนะ ต่ำกว่าทุนก็แบ่งไม่ได้นะครับ ต้องขยับกันนะครับ FC นะฮะ เป็นพระชุดใหม่นะ ไม่ใช่ชุดเก่า ชุดเก่าที่ผมมาดั้ม 1,500 1,100 อะไรพวกนี้ มันจะเป็นชุดเก่านะ ซึ่งมันบางทีทุนรอนก็ จำไม่ได้แล้วนะ ขาย ไม่ได้เอากำไรนะครับ แต่อย่างนี้จะมีทุนอยู่นะ ชมด้านหลังนะครับ หลังสวยนะครับ เนื้อดีมากเลยนะครับผม นี่ เปิด 4,500 บาทนะครับ FC นะครับผม ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับ ประมาณนี้ ฟอร์มสวยนะครับ ตรงนี้ไม่หักไม่ซ่อมนะ ฐานคู่นะครับผม นี่น่ารักเลย นี่ดูง่ายจัดเลยนะฮะ อันนี้เป็นคะแนนนะครับ คะแนนบางขุนพรหมนะ ผมตีเป็นบางขุนพรหมนะครับ โหดูเนื้อนะครับ FC หยิบมานี่แท้ตาเปล่าเลย ไม่ต้องลองกล้องเลยนะครับ จัดจ้านนะครับผม เป็นคะแนนนะครับ อันนี้ให้ลูกให้หลานให้ แม่บ้านห้อยได้นะฮะ น่ารักนะครับ ดูง่ายนะ ดูง่ายเลยนะครับ ดูเนื้อนะ โอ้โห ปึกปักนะครับ คะแนนนะ นี่ เนื้อจัดดูง่ายนะครับ พิมพ์คะแนน ผมเปิดได้ 3,500 นะครับ คะแนนนี้ดูง่ายจัดนะครับ คะแนนนี้ถ้าเป็นเซียนขายประกันก็ขายกันหลายตังค์นะ หลักหมื่นหลักแสนนะครับ นะอันนี้ขายจบนะ เอาที่ความชอบนะครับ ดูง่ายจัดเลยนะ ดูเนื้อนะครับ หยิบมาแท้เลยนะครับ เนี่ยพระอย่างเงี้ย 3,500 นะครับ ทักมานะ อยากได้ทักมาคุยกัน ขอรูปเพิ่มเติมนะครับผม นะ พิมพ์คะแนนบางขุนพรหมนะครับ เปิด 3,500 บาทนะครับ FC ถูกแพงว่ากันไปนะครับผม โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ 2 องค์นะครับ EP นี้นะ ทักมาคุยกันนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ